อ่ะ มาเนาะ เอ่อมื้อนี้พ่อไวก็สิมาสรุปตัวเลขนะครับก่อนวันหวยออกนะครับก่อนสิสรุปตัวเลขพ่อไวก็สิเว้า อันหนึ่งก่อนนะครับเนาะ ต่อไปก็ คือสิลำบากหรอกวัดใดดังๆนะครับ อ่าวัดใดดังๆแล้วก็ พระเพิ่นก็สิลำบากเนาะครับเนาะการ เข้าไปถ่ายทำต่างๆ เอ่อพอฮู้ว่าวัดนั้นวัดนี้นี่ ก็สิ เอ่อผู้เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสผู้เพิ่นเป็นผู้รักษาการหรือเป็นหยังเพิ่นก็สิสิอยู่ยากครับ ต่อไปก็สิขอเลขขอเบอร์นี่สิไปขอนำพระบ่ได้เด้ครับบัดนี้สิไปขอนำต้นไม้ขอนำจอมปลวกขอหลักกิโลคือยังอยู่ทางสุรินทร์ไปจังซั่นนะครับ แล้วก็ไปขอ นำต่างๆที่ เอ่อนำพระพุทธรูปอืมที่ปากบ่ได้นะ <laughs> เออสิเป็นจังซั่นล่ะครับต่อไปอนาคตข้างหน้าสิอาศัยพึ่งเอ่อ เทวบุตรเทวดาพึ่งผีปีศาจไปแล้วครับพึ่งพระพึ่งเจ้าพึ่งเอ่อพึ่งได้อยู่ครับแต่ว่า เพิ่งได้ครับแต่ว่าบ่เพิ่นสิบ่ให้รู้จัก บ่ต้องไปทายตัวเพิ่นครับแล้วก็สิบ่ต้องไปบอกวัดนะครับเนาะอนาคตต่อไป เพราะว่าผมได้ยินข่าวมาว่า อ่าวัด ที่สิ ดังๆก็สิอาจจะถูกปิดไปนะครับเนาะ ของพ่อไหวนี่บ่บ่หลายดอกครับตัวเลขของพ่อไหวบ่หลายเพราะว่าพ่อพ่อไหวบ่ได้ไปหลายหม่องครับ สิมีไปอยู่ สี่ห้า หม่องเน้นๆนะครับพ่อไหวไปไปก็หาซื้อเองครับ ซื้อไปนำแน่ของ มีหม่องแรกที่พ่อไหวไปนะครับเนาะเริ่มจาก อ่า ปูรุปครับศาลปูรุปศาลใต้ แล้วก็ขึ้นไปกราบไหว้สัพพสวรเจดีย์วัดภูหินกองอันนี้เพิ่นบ่ได้ให้เลขนะครับเด้อพ่อไหวไปกราบไหว้เพิ่นซื่อๆเอ่อเป็นวัดเก่าแก่วัดตั้งแต่สมัยพ่อพ่อไหวอยู่ อ่าหนองบัวลำภูนะครับเนาะ ขึ้นไปสวะไปไหว้แล้วครับพ่อไหวก็ไปนับขั้นบันไดของพ่อไหวพุ่นดอกครับไปขอนำปู่ฤาษีอันนี้ครับไปขอนำปู่ฤาษี ขอนำปู่ฤาษีนี่พ่อไหวได้หกเก้านะครับหกเก้าเก้าหก แล้วก็ไปนับขั้นบันไดพ่อไหวนับได้ทั้งหมดหั่น ร้อยหกสิบเจ็ดขั้นครับ หกสิบเจ็ดขั้น วัดห้างนี่ พ่อไหวไปจุดธูป จุดธูปธูปล่มครับบ่ได้ครับ อ่าคือคือสงสัยคิดว่าเพิ่นสิอยากให้ไปอีกนะครับ อยากให้ไปไหมแต่ว่า อ่า จักสิได้ไปบ่ได้ไปครับเพราะว่า ทุนเราบ่มีเนาะ อ่าแล้วก็ หลังจากหันพ่อไว้ก็ไป อ่า บ้านโพธิ์ทองครับเอาไปไปต้นโพธิ์ทองต้นโพธิ์ทอง เอ่อวัดหน้าพุนทรัพย์บ้านหน้าพุนทรัพย์นะครับเนาะ ไปต้นโพธิ์ทองพ่อไว้ก็ได้ ได้เลขมาหัน เออรู้สึกว่าที่เป็นมีสอง มีสี่มีห้ามีเจ็ดครับเทิงๆ และข้างล่างนี่ เพิ่นเขียนอีหยังให้พ่อไว้ก็จำบ่ได้คือกัน อ่าเป็นว่า อ่า ลืมคือกันตัวใด แต่พอไว้ก็บ่ทันได้เบิ่งคลิปเบิ่ง เดี๋ยวพอไว้เบิ่งคลิปแล้วพอพอไว้สิลงเบิ่งตัวเลขให้ลงตัวเลขให้นะครับเด้อ ลืมลืมบ่ได้จดไว้ครับ อ่าหลังจากนั้นก็ไป พอไว้ว่าสิไป อ่าวัดถ้ำสหายจันทร์ครับ ก็เลยไปแยกเขาทางหนองแสงนะครับแยกทางหนองแสง ไปเรื่อยๆครับแล่นไปเรื่อย พอได้เห็นเจดีย์ใหญ่ๆอยู่เทิงเห็นพระองค์ใหญ่ๆขาวๆอยู่เทิงภูยอดภู เลี้ยวลงไปเลี้ยวขึ้นไปแล้วไปเห็นแล้วพอไว้เลยทางเขาครับก็เลยได้ไป วัดหินลอยก้อนครับ เลย เจ้าเป็นบ่ฮู้จักว่าวัดนั่นจักเป็นวัดหยังแต่เลยไปวัดหินลอยก้อน ไปวัดหินลอยก้อนเพิ่นไปสร้างเพิ่นสิสร้างถ้ำถวายหลวงปู่หมั่นนะครับเนาะอ่าบ่หันเป็นสถูป บรรจุอัฐิ ธาตุและเกศเกศาของพระอริอริยสงฆ์เจ้าหลายพระองค์ครับทุกท่าน อ่า มีหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝันหลวงปู่ขาวหลวงตามหาบัวหลวงปู่อิหยังอีกหลายหลายองค์ครับพ่อไหวก็จำบ่ได้ อ่าพ่อไหวก็ย่างอ้อมไปอ้อมมาก็เลยไปเห็นเงินบาทหนึ่ง บาทหนึ่งเฮียไอ้ว่างไว้อยู่ หนักไอ้หม่องโขงทองนอนอยู่เนาะ ก็เลยพ่อไหวก็เลยเอามาเบิ่งก็เป็นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับ พ่อไหวก็เลยลงว่าเออลงสองห้าห้าสี่เอ่อทำที่เพิ่นสิถวายสร้าง ถวายสร้าง เอ่อ ไออาอาอาการที่ อาจารย์มันหลวงปู่มันเพิ่นเอ่อเพิ่นเอิ้นว่าจังไดบ่ ปะวะกับปะวะกับครับ นี่จังวางไหนบุร้อยห้าสิบปี ของหลวงปู่มั่นเนาะครับเนาะ กับ ของหลวงปู่มั่นร้อยห้าสิบปี แล้วก็ได้ตัวเลขมาหนึ่งห้าศูนย์กับสองห้า ห้าสี่สี่ห้านะครับหลังจากนั้นพ่อไหวกลับมาครับ กลับมาก็เลยมา เลี้ยวขึ้นไปวัดนั่นแหละครับพอพ่อไหวก็จึงฮู้ว่าเป็น เป็น เอ่อ เป็นหลวงพ่อถ้ำใจครับ เออพ่อไหวก็บ่ฮู้ว่าหลวงพ่อถ้ำใจเพิ่นอยู่เพิ่นมีหลายหม่องเนาะครับเนาะขึ้นไปเห็นเป็นหลวงพ่อถ้ำใจ เพิ่นว่าหลวงพ่อถ้ำใจท่านพ่อไหวขึ้นไปผู้พ่อไหวก็ได้ไปนับขั้นบันไดครับ นับขั้นบันไดขึ้นไปได้ร้อย เจ็ดสิบเก้าขั้นครับ ซึ่งมันก็ตรงกันกับเลขนับขั้นบันไดอยู่วัดภูหินกองครับเนาะ ได้ร้อยหกสิบเจ็ดครับแต่ว่ามันเป็นตัวกลับครับตัวกลับ อ่า อ่าได้ร้อยหกสิบได้ร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดเจ็ดสิบเก้านะครับเนาะ หลังจากหันมาพอไหวก็เลยไป ภูผายลมบัดนี้ว่าสิลัดลงไปมัน ไอ้วัดถ้ำสหายจันทร์ มันไปบ่ได้ครับรถเก๋งไปบ่ได้ รถปิกอัพเขาก็ว่าไปก็ยังใครอยู่รถปิกอัพไปได้อยู่แต่ว่ารถเก๋งไปบ่ได้เลยว่าซั่นครับว่า ทางมัน มันเป็นร่องมันเป็นหลุมหลาย แต่บัดนั้นก็หลงป่าครับหลงป่าไปพูดนะว่าสิไปวัดภูสังโฆพูดนะ หลงกันไปพูดนะโอ้ยเขาโคกเขาดงไปแต่แต่ว่าก็ลงคลิปอยู่เนาะลงคลิปการเดินทางอยู่ ก็เลย มากลับมาครับ กลับมากลับมา เอ่อหลวงปู่สร้างขาว มามาศาลหลวงปู่สร้างขาวมาไหว้มาขอโชคขอลาภอยู่หั่นก็ก็บ่เห็นหยังครับบ่เห็นหลวงปู่สร้างขาวนี่เห็นแต่ว่าเพิ่นเพิ่นไปสร้างอยู่หั่น อ่าตั้งแต่พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่ครับ ซึ่งเป็นกับ ตรงกับปีเกิดพ่อไหวพอดีสองพันห้าร้อยสี่นะครับเนาะ อ่าพ่อไหวก็ นั่นไว้พอดีครับอยากหันมาปุ๊บพ่อไหวก็เลยแล่นมาเรื่อยใกล้ใกล้สิฮอดไอ้ หลวงปู่ทำใจแล้วครับพ่อไหวก็เลยเห็นวัดอยู่หัวมือ อ่าได้ยินว่าอ่านว่าเป็นสำนักสงฆ์กกโพสั่น พ่อไหวก็เลยเลี้ยวขึ้นไปหาไปหาไปไปเบิ่งครับ เลี้ยวไปเบิ่งย่างกลับไปกลับมากลับไปกลับมาไปหาพระสิขออนุญาตก่อนเนาะครับเนาะสิขออนุญาตการถ่ายถ่ายทำเมียงก่อนเพราะว่าเฮาไปเฮาสิไปล่วงเลยก็บ่ได้ไปบ่เห็นบัดนี้ครับบ่เห็นพระพ่อไหวก็เลย ลวงซั่นแหละครับอันนี้คนลวง <laughs> ย่างไปกราบนมัสการอ่าองค์องค์พระใหญ่เนาะครับอยู่อยู่ศาลาเพิ่นหั่นก็เลยไปเห็นบาตรเพิ่นบาตรเพิ่นเอาเอียงว่างไว้บุ เอาอันเอียงว่างเอาฝาปิดเอาบนฝาปิดบาตรครับกับตะแกรงว่างไว้พ่อไหวก็เลยยกตะแกรงออก ก็เลยซองเมืองไปเห็นเลขแปดหาครับ เลขแปดหาอยู่ในบาตรแต่ว่า อยู่ในยุคตรงกลางๆนะครับพ่อไหวเบิ่งคลิปพ่อไหวก็เลยเห็นเป็น แปดสองหาครับตั้งแต่เบิ่งตาเป่าหันเห็นเป็นแปดหานะครับ ก็หลังจากหันมาพ่อไหวก็ กลับมาอุดรนะครับเนาะกลับมาอุดรกลับมาเบิ่ง อ่าใบโพธิ์ที่อยู่หิ้งพระของพ่อไหวหันครับ อ่ามันมี ใบโพธิ์อยู่หิ้งพระพ่อไหวมีเลขเอ่อซองที่เห็นแล้วหันมีอยู่ เอ่อ ห้า สี่ แปดห้าสี่สามครับแต่ว่าสามตัวใหญ่ อ่าบางทีเบิ่งเบิ่งเพิ่นๆมันก็มาห้ากับสามก็ตัวเดียวกันครับ แปดห้าสี่สามนะครับเด้อ สามตัวใหญ่ครับ แปดแปดกับตัวแปดกับตัวใหญ่คือกันเนาะ พอไว้ก็ลงเป็นบ่ได้พอไว้สิลงเป็นตัวเลขตัวเลขให้นะครับเนาะ อ่าหลังจากหันมาพอไว้ก็ ก็ก็มาอยู่บ้านครับบัดนี้ก็บ่ได้ไปไส ก็เลยไปคุยเล่นกับเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีจังซั่นจังซี้ อ่าอยู่ข้างๆบ้านนะครับอยู่หม้องขายส้มตำ ของร้านขายส้มตำของยายนางอยู่ห้างข้างวัดธรรมเสนานะครับเออก็มีอีกตัวหนึ่งครับพอไว้ไปขอเลขอยู่ในวัด ไอ้ในต้นโพนะครับตัวข้างต้นโพนะครับ จุดธูปได้ก็ได้เป็นสามห้าครับ สามห้าเลขก็เลขบักม่วงพอไหวก็มีสามห้ากันครับ มีสามห้าให้กัน สรุปตัวเลขเมื่อเมื่อนี้นะครับของพ่อไหวลงไปเพราะว่ามืออื่นมันสิหาซื้อสิหาซื้อยากคันมันคันไปถือกับเลขดังเขาครับคันเลขบ่ดังใครแน่เอาอันนี้ไว้เป็นวิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคครับเพราะว่าการ ลงทุนทุกอย่างก็มีความเสี่ยง ไว้ก็ ขอฝากไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะ ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ